อดีตพระกาโตะจะเรียกได้ว่าทิ้งบอมปิดท้ายข่าวฉาวก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ในโหนกระแสเนี่ยนะครับ กาโตะแฉเลยครับว่าจ่ายเงิน สามแสน ให้สื่อแลกกับการปิดข่าวฉาวกับสีกาที่เกิดขึ้น นะครับนอกจากจะให้สีกาไป สามแสน แล้วอีก สามแสน เนี่ย ยังให้กับสื่อมวลชนสำนักหนึ่งไปเพื่อจะปิดข่าวฉาวที่เกิดขึ้นรวมแล้ว หกแสน นะครับมีเงินเยอะนะครับแล้วก็ บอกว่าสื่อออกมาเนี่ยออกมาจากวัดเนี่ยมีเงินติดตัวแค่ สี่พัน ซึ่งแน่นอนว่า ทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชสโมเออสมาคมสื่อเนี่ยเขาก็ตามหากันให้วุ่นเลยครับว่าสื่อ คนไหนนักข่าวคนไหนที่ไปรับเงินมา สามแสน เพื่อจะปิดช่วยกาโตะเนี่ยปิดข่าวนะครับขณะที่คนที่ถูกพาดพิงเนี่ยว่ารับเงินเนี่ยเขาปฏิเสธเรื่องนี้เสียงแข็งเลย ประเด็นร้อนนะครับที่สร้างความฮือฮาให้กับสังคมอีกเรื่องหนึ่งในตอนนี้คือกรณีของนายพงศกรจันทร์แก้วหรือว่าอดีตพระกาโตะนะครับที่ตกเป็นข่าวฉาวกรณีมีคลิปเสียงสนทนากับหญิงสาวมีความสัมพันธ์กันจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ย ต้องตัดสินใจลาสิกขาไปสึกจากการเป็นพระนะครับและเมื่อวานก็ออกมายอมรับว่ามีอะไรกันสองครั้งกับหญิงสาวที่ชื่อว่าตองภายในรถบนสันเขื่อนกระทูลนะครับ ส่วนสาเหตุที่เลยเถิดเนี่ยเพราะว่าถูกหญิงสาวเนี่ยยั่วยวนประมาณนี้ที่เขาที่กาโตะอ้างนะครับการออกมายอมรับของอดีตพระกาโตะครั้งนี้ครับนอกจากจะไขข้อเท็จจริงกรณีเรื่องฉาวที่เกิดขึ้นแล้ว ยังได้มีการเปิดประเด็นให้สังคมเนี่ยตามกันต่อด้วยนั่นก็คือการที่ออกมาระบุครับว่านอกจากจะจ่ายเงินให้สาวตองหรือว่าสีกาตองไป สามแสน แล้วเนี่ย ยังจ่ายเงินอีก สามแสน ให้กับนักข่าวในท้องท้องที่ท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะช่วยกาโตะเนี่ยปิดข่าวฉาวนี้ กรณีนี้ครับทางด้านนายสุเชษฐ์แรกรุ่นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชออกมาระบุถึงเรื่องนี้ครับว่าผู้สื่อข่าวในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยพยายามที่จะเช็คกันว่าใครที่รับเงิน สามแสน ของกาโตะไป และในที่สุดก็พบครับว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยจำวัดในตัวเมืองนครศรีธรรมราชพานักข่าวคนหนึ่งไปเคลียร์เรื่องนี้กับกาโตะ และให้เงินสดไปแล้ว สามแสน โดยพระรูปนั้นเนี่ยเป็นผู้รับเงินครับแต่ไม่ได้จ่ายให้กับนักข่าวเพราะเห็นว่าข่าวนี้เนี่ยมันปิดไม่ได้ สมาคมผู้สื่อข่าว เขายืนยันเลยครับนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นแต่อย่างใดและคิดว่าไม่มีใครกล้าจะรับเงินแน่เพราะว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจทั้งประเทศขณะนี้ ทั้งนี้สมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชเนี่ยมีการโทรสอบถามพระย้อยครับถึงที่มาที่ไปของเรื่องดังกล่าว โดยพระย้อยเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแต่เท่าที่ทราบเนี่ยนักข่าวเนี่ยยังไม่ได้รับเงินไปแต่อย่างใดด้วย ขณะที่นายไพฑูรย์อินทศิราครับนักข่าวที่ถูกพาดพิงว่ารับเงิน สามแสน จากอดีตพระกาโตะเนี่ย ให้สัมภาษณ์ในรายการถกไม่เถียงช่องเจ็ด ว่าบอกว่าต่อให้ให้ห้าสิบล้านเนี่ยก็รับไม่ได้โดยเฉพาะที่มีข่าวในประเด็นนี้เกิดขึ้นเพราะมันเป็นความชั่วช้าอย่างมากส่วนตนเองเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงิน สามแสน แน่นอนครับตนเองจะเกี่ยวข้องได้ยังไงเพราะเป็นคนเล่นประเดิมข่าวนี้เป็นคนแรกๆและเป็นคนวางแผนในการแฉอดีตพระกาโตะตั้งแต่แรกด้วย ส่วนเรื่องว่านักข่าวคนไหนรับเงิน สามแสน เนี่ยตนเองค่อนข้างที่จะมีข้อมูลอยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่สามารถจะระบุได้เพราะตั้งแต่เริ่มนำเสนอข่าวก็มีคนติดต่อมาอยู่แต่คนในพื้นที่เนี่ยจะรู้ดีว่าตนเอง เคยจับสึกเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอมาแล้วจนมีการตั้งฉายาให้ว่าหน่วยปราบปรามพระ ขณะนี้ตนเองเนี่ยมีสงสัยอยู่สองสังกัดคือหนึ่ง สังกัดนักข่าวในท้องถิ่นและสองคือสังกัดมาจากส่วนกลางซึ่งตนเองเชื่อว่าชาวบ้านที่ให้ข้อมูลนั้นเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกระหว่างนักข่าวท้องถิ่นกับนักข่าวที่มาจากส่วนกลาง และในวันพรุ่งนี้สมาชิกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะไปแจ้งความเพื่อจะติดตามให้ได้ว่าใครรับเงิน สามแสน ไปยืนยันนะครับว่าไม่ว่าจะสามล้านหรือสามสิบล้านตนเองไม่รับเงินอย่างเด็ดขาด นี่ คนที่ตกเป็นข่าวออกมาปฏิเสธขณะที่สมาคมสื่อของนครศรีธรรมราชก็ตามหาตัวกันให้วุ่นเดี๋ยววันนี้เขาจะไปแจ้งความกันครับเพื่อจะตามหาตัวว่าใครรับเงินพระกาโตะไป สามแสน เพื่อที่จะช่วยปิดข่าวฉาวที่เกิดขึ้นข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ